สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณที่สุดมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โอ้ ทั้งคุณและเขาตอนนี้น่าจะนิ่งกันแน่ๆเลยนะคะ น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ มันมากกว่าหนึ่งกันแน่ๆนะ น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกอะไร อาจจะมีใครบางคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เห็นไหม หรือคนคนนี้ อาจจะทำงานหรือทำธุรกิจอะไรที่มันต้องเกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนเนาะหรือคุณก็ได้นะอยู่ในองค์กรเดียวกันนะ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาเรียกอะไรให้คุณเข้าใจเขาอะนะคะ ในการที่เขานิ่งเขาเงียบไปอะนะเขาก็ยังต้องการคุณอยู่แต่อาจจะรอเคลียร์คนเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะคนคนนี้เห็นไหม แม่หมอว่า คนคนนี้ยังอยากกลับมายังอยากพูดคุยยังอยากเจรจากับคุณอยู่เลยเนาะ แต่ว่าต้องใช้เวลานะคะต้องใช้เวลาแม่หมอว่าคุณสองคนอ่ะ สำหรับใครบางคนก็ เขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะตัดสินใจเองไม่ได้เนาะไม่ว่าจะทำอะไรแล้วแต่นะอาจจะติดเพื่อนร่วมงานหรือติดคนในครอบครัว หลายๆอย่างเลยอ่ะนะเขาต้องนิ่งนะเขาทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องเลือกก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้าคุณอยากจะตัดคุณก็ยังตัดไม่ได้นะแต่ก็ต้องอยู่แบบนี้นะคะเห็นไหม <laughs> ก็ต้องอยู่แบบนี้นะต้องนิ่งต้องนิ่งไปก่อนให้คุณรอก่อนได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณยังมีค่าต่อใจเขานะ มันเป็นสามเหรียญอะนะ ต่างคนต่างตัดกันไม่ได้หรอกแต่ว่าต้องนิ่งนะ อาจจะมีใครบางคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วเนาะ ชื่อเห็นไหม โอ้ คนคนนี้แสดงออกมากไม่ได้เนาะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดนะ เขาแสดงออกไม่ได้แต่ที่จริงอ่ะเขาหึงเขาหวงคุณหนักมากนะ อาจจะเป็นรักต่างวัยกันนะคะ หรือเป็นเจ้าของกิจการเนาะ หรือเป็นข้าราชการระดับสูง หรือคนที่ทำงานในหน้าที่แบบ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ เป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ คนคนนี้ อยากให้คุณฟังเขาหน่อยได้ไหมนะ ทั้งคุณและเขาอ่ะแม่หมอว่า ต่างใช้อารมณ์อ่ะเวลาเจอกันก็ คือคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ชอบใช้อำนาจด้วยนะ ชอบใช้อำนาจจนชินอ่ะ พูดจาโผงผางอ่ะ บางทีอาจจะมีตวาด บางทีอาจจะพูดจาแบบ จนคนฟังอาจจะรู้สึกว่า เขาโกรธหรือเปล่า เขาทะเลาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงเขาเป็นคนแบบนี้เองนะ เป็นคนที่ จริงจังกับชีวิตเห็นไหม จริงจังกับชีวิตมากๆเลยอ่ะ คนคนเนี้ยนะ รักใครรักจริงแต่จะขี้หึงขี้หวงนะ เห็นไหม สามเหรียญแล้วก็ Emperor ขนาดเนี้ย ถ้าไม่ได้แต่งงานแล้วก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแน่ๆนะ มีอายุอ่ะ เหมือนถ้าไม่ใช่มีอายุก็ดูดีมีประสบการณ์สูงอ่ะนะ แต่จะจริงจังกับชีวิต ถ้าเป็นคนอายุน้อยก็แม่หมอว่า เป็นคนอายุน้อยที่ดูหน้าเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย <laughs> หรือเขาก็อายุเยอะแล้วก็ได้นะ คนคนนี้ จริงจัง อยากจะบอกว่าชอบคุณจริงๆนะ แต่แสดงออกไม่เป็น เวลาชอบใครก็ต้องการเลยอ่ะ จะแบบอ่อนหวานไม่เป็นนะ รุ่มอร่วยไม่เป็น จะนิ่งๆนะ เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง คนเข้าหาเขาเยอะ คนต้องการเขาเยอะนะ คนคนนี้นะ โอ้ เป็นคนมั่นคงจริงจังมากๆเลยอ่ะนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเจอคุณอีกครั้งนะ อยากจะคุยกับคุณอ่ะ คนคนเนี้ย
หมด180 บาท
โอ้ เห็นไหม โอ้ จะมีคนมาง้อคุณนะเนี่ยเนาะ ถ้าคุณโกรธกัน ถ้าคุณทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเห็นไหม เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาคิดถึงคุณนะ อยากจะเดินทางมาหา อยากจะเจอนะ อยากจะง้อนะ แม่หมอว่าจะมีคนเดินทางมาหาคุณนะ จะมีคนมาเจอคุณนะ คนคนนี้ดูใจดีอ่ะ ดูกรุ้มกริ่ม นะ ดูมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ โอ้ จะมีคนเข้ามาง้อ จะมีคนเข้ามาจีบคุณนะเนี่ย <laughs> สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณอะไรอีกคะ ไพ่ใบนี้เขาอยากจะง้อคุณเนาะ คนคนนี้ โอ้ มีคนอยากทัก มีคนคิดถึงคุณ มีคนอยากคุยกับคุณนะคะ ตอนเนี้ยนะ คนคนเนี้ย อาจจะเป็นต่างวัยกันจริงๆนะ คุณสองคนน่ะ ตอนนี้ยังสืบยังส่องยังรอข้อความกันอยู่เลย คุณจะได้รับข้อความนะคะเนี่ย คุณจะได้รับข้อความ เร็วๆนี้แหละนะ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกกันน่ะนะเขายังส่องไลน์ยังดูข้อความยังอยากที่จะโทรหาคุณยังอยากที่จะติดต่อคุณอยู่เลยนะ คุณจะได้รับการติดต่อนะเนี่ย เร็วๆนี้แหละ ถ้าคุณรอข้อความจากใคร